Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Hi สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะคืน โอ้ยต้องเสียงดังต้องเสียงเบาๆเสียงเบาก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมีการเซอร์ไพรส์วันเกิดอาจารย์นะคะ อาจารย์ท่านนี้ก็เป็น advisor ของพี่ด้วยนะ advisor project อาจารย์กาญจนาดำรินะคะ ก็ตอนนี้คือตัวเองไม่รู้เรื่องนะคะ เพื่อนๆรู้เรื่อง แต่เดี๋ยว มีคนมามีคนมา แต่เราเดี๋ยวเราจะไปดูภาพประทับใจในภาพนี้กันนะคะว่าทุกคนจะสร้างความประทับใจให้กับท่านอาจารย์ได้เยอะแค่ไหนค่ะ ตามเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กนะคะ เค้กเซอร์ไพรส์ให้ค่ะ
อร่อยไหมคะ ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินบ้า
ถามทำไมคะ
โอเค
แผนที่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
มีอาจารย์ของอาจารย์พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
เพื่อนมีเพื่อนคน
เกิดวันที่15เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือถึงแล้วแต่ผมมีเพื่อนวันที่14
14อ่ะออกมาหน่อยค่ะ
อ่า
มาเซอร์ไพรส์สองคน
เซอร์ไพรส์
เด็กไปหาเค้กที่ไหนกันอาจารย์คะเป่าที่เดียวกันไหมเดี๋ยวจะเข้าหน้ากัน
เป่าสวนกัน
ใส่กระเด็นใส่กันใช่ไหมอาจารย์ช่วยกันเป่าเลยค่ะอาจารย์
ใครที่อาคมจบได้สลบไป
อธิษฐาน
อย่าง
อธิษฐานอธิษฐาน
เป็นรอสอเลยละกัน
เทียนไม่ดับด้วยหรือเปล่า
โอ้โหเทียนไม่ดับอะไรอย่างเงี้ย
แกล้งกันเลยเนี่ย
ฉันเห็นเปียกเปียกก็คือรู้แล้วว่าเทียนไม่ดับชัวร์
เอามือจับอาจารย์เอามือจับ
รีบเป่ารีบเป่า
เอามือจับเอามือจับ
อาจารย์เอาให้ดับค่ะเอาให้ดับค่ะอาจารย์
โอเค
อย่าเดี๋ยว
ไม่ได้
จริง
ดับ
ประชาปฏิมาก
โอเค
อะไรเนี่ยประชา แรงตรงเนี้ย
ต้องน้ำลายด้วยใช่ไหม
อาจารย์เธอจับ
โอเคค่ะ
มีตัดเค้กค่ะมีตัดเค้ก
อาจารย์แรงมากเลยนะเธอเป่าได้ไงเนี่ยพลังข้าวเหนียว
พลังเมา
ขอบคุณเด็กๆมากนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกัน แล้วก็พรุ่งนี้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยจบไปแล้วก็ได้ทำงานเงินเดือน 20,000 อัพ แล้วใครที่เรียนต่อก็ขอให้ได้ทุนเงินเดือนเยอะๆนะคะและของเราข้ามถอดเป็นรอบสอง ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เหมือนกันเนาะเราก็เหมือนกันวันเกิดใช่ไหมก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะคะ มีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
ไม่มีแต่เห็นตอนหัวข้ามคุยกับใครก็ไม่รู้
ขอบคุณมากๆนะคะ ตกใจอ่ะแล้วตกใจหน้ายังหัว
กลัวว่าอาจารย์จะหลับแล้ว
ให้อาจารย์ทุกคน
แอบคิดว่าอาจารย์หลับแล้วหรือเปล่า
ทำไมหน้าแดงเป็นอะไร
อากาศมันร้อน อากาศมันร้อน อากาศมันร้อน
พอดีว่าอยู่ทางเหนือแล้วอากาศมันเย็นแล้วภาคกลางอากาศมันร้อน
เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
เขาบอกให้มายืน
เมื่อกี้เราอยากถามอย่างหนึ่งว่าทุกเพื่อนอึ้งทำไมเหรอคะ เปิดเข้ามาพึ่ง
ก็ไม่เกี่ยวก่อนเลยอ่ะ
เราว่าจะพาอาจารย์มาแล้วว่า
โอเคเวลาเลย
คือแบบตกใจอยู่อาจารย์ก็ทำหน้าตกใจอย่างเงี้ย
เป็นไรเหรอ
น่ารักมากเลยเราขอวิดีโอด้วยนะ
เมื่อกี้แอบคิดไม่สมจริงหรือเปล่า
พูดอะไรหน่อยสิ
ไปกรี๊ด
วิดีโอไม่ใช่เหรอ
ก็
คิดว่าฉันจะนอนตายอยู่ตรงนี้แล้วฉันก็ อย่างเงี้ย
อีโนอีโน
ไม่เราคนหน้าเนียนขาวแค่ซีเรียสมากเราก็เชื่อ แล้วเด็กๆซื้อมาแค่นี้เหรอ เราต้องซื้อเค้กอันใหญ่
เราก็แปะ
มีปัญญาแค่นี้ครับอาจารย์ถ้าซื้อมาใหญ่กว่านี้สงสัยอาจารย์จะรู้ก่อน เปิดมา
ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ
ก็ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆก็เป็นที่รักของลูกศิษย์ที่น่ารักของพวกเราเอ๊
ขอให้อาจารย์มีน้องไวๆนะคะ อยากอุ้มน้องค่ะ
เอาแบมค่ะแบม
ขอให้อาจารย์เรารวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอให้อาจารย์ช่วยหนูทำโปรเจกต์ให้จบด้วยนะคะ
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
ขอให้เป็นเราสอนเลยนะคะ
อาจารย์ลูกค่ะ
ขอให้อาจารย์น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
กดไลค์กดไลค์
มิ้นมิ้น
ก็ขอให้อาจารย์มีน้องไวๆค่ะ
นี่เหมือนกันน้องทองค่ะ
Happy Eight ค่ะอาจารย์มีความสุข8ประการค่ะ
บีมค่ะ
ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะครับ
อย่าแอบได้ปะ
เยงเยง
อาจารย์อายุยืนนะคะสุขภาพแข็งแรง
น้ำหวานน้ำหวาน
ขอให้อาจารย์สวยๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอให้อาจารย์สวยขึ้นสวยขึ้นค่ะ ขอให้อาจารย์มีลูกขอให้อาจารย์มีลูกเร็วๆนะคะ ไม่มี
หน่อยค่ะหน่อยหน่อย
อาจารย์สวยแบบนี้ไปนานไม่รู้ไปไหว
เอค่ะเอ
ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้อาจารย์มีน้องไวๆค่ะ
ดีมค่ะดีมดีมอวยพรให้อาจารย์หน่อยค่ะ
ให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรง แล้วก็สมหวังทุกอย่างที่อาจารย์ต้องการนะคะ
เพชรค่ะ
ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะตามค่ะ
ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงครับ
ค่ะนิดค่ะนิด
อาจารย์สวยๆรวยๆค่ะ
อันนี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของกิจกรรมครั้งนี้นะคะ อาจารย์ คนนี้นะคะ
เราปวดแขนเลย
กด like ค่ะกด like กด like คนนี้ค่ะกด like คนนี้ค่ะ ค่ะต่อไปเฟยค่ะเฟยเฟยอวยพรอาจารย์หน่อยค่ะ
ขอให้อาจารย์สวยๆนะคะ
ว่ากันค่ะ
ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ
มีความสุขมากๆเหมือนกันค่ะ
ป้าตาลค่ะป้าตาล
ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ
ต้องค่ะ
อาจารย์หน้าเด็กหน้าเด็ก
ไก่ค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะ มีลูกไวๆค่ะ
อ๋อค่ะ
ขอให้อาจารย์น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
ต่อไปค่ะ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
ค่ะทางนี้
ขอให้อาจารย์น่ารักน่ารักนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่า
พัชชาค่ะพัชชา
ขอให้อาจารย์น่ารักอย่างนี้ตลอดไปครับขอบคุณครับ
อ๋อค่ะอ๋ออันนี้เป็นเดือนชั้นปีค่ะ <laughs> มาแล้วอ๋อมาแล้วจริงๆอ๋อจริงๆจริงๆเอาไว้พระอาจารย์หน่อยเดี๋ยวไว้พระอาจารย์หน่อย
ขอให้อาจารย์น่ารักอย่างนี้ก็ ขอให้
ทุกคนอย่าแซวสิ
หล่อเวอร์วี
เขาหล่อค่ะเขาเลยพูดยากนิดนึงประทีปค่ะอวยพรอาจารย์นิดนึงค่ะ
ก็ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์มอบให้เรานะครับ ขอให้บุญกุศลบุญความดีทั้งหลายที่ทำนี่ส่งผลแก่ บรรดาอาจารย์ทั้งหลายด้วย ทั้งประการครับขอบคุณครับ
โอ้ไม่ใช่อวยพรยาวอีกค่ะฝ้ายค่ะฝ้ายพระอาจารย์นินเนอร์ค่ะ
ขอมากสิความสุขมากๆนะคะ
มีความสุขมากๆอ่ะค่ะ
ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆ มีน้องเร็วๆค่ะอาจารย์ค่ะ น่ารักตลอดไปค่ะ
เธอคะ
ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ
โอเคมายัง
มีความสุขมากๆเหมือนกันนะคะ
ค่ะ แบบ โอเคอ่ะ
อาจารย์ยังไม่ได้เลยขอให้อาจารย์น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอให้อาจารย์ให้เกียรติเพื่อนง่ายๆค่ะ
เมียนค่ะณัฐพร
ขอให้อาจารย์น่ารักแบบนี้กับพวกเราตลอดไปนะคะ
ให้ฉันหน่อยให้ฉันหน่อย
บี้
ค่ะพี่ค่ะอาจารย์ ก็ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ ขอให้อาจารย์มีน้องไวๆขอให้อาจารย์แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ขอให้อาจารย์เป็นร่มโพร่มไทรของนักศึกษาภาษาเคมีต่อไป แล้วก็ขอให้อาจารย์เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทให้แก่นักศึกษาทุกคน ขอให้อาจารย์เป็นที่รักของนักศึกษาทุกคนนะคะ รักอาจารย์ค่ะ
ยาวๆเลยยกให้เขาไป
เอามือเนี่ยอันนี้เอามือ
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกค่ะอาจารย์นิดนึงค่ะอาจารย์
เลยอ่ะท่านผู้ชม นี่คอนเซปต์เราประมาณนี้ คือว่าวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของดิฉันเองนะคะ แล้วเด็กๆพวกนี้นะคะ ก็อำคนแก่อย่างเราค่ะ แต่ว่าอยากจะบอกว่ามีความสุขมากนะคะ เป็นความสุขที่ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแต่ยัง ไม่ดราม่าค่ะไม่ดราม่า ไม่ดราม่าขอบคุณพวกเราทุกๆคนอย่างจริงใจนะคะ แล้วก็คิดว่าสิ่งดีๆเหล่านี้ ที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการแชร์ความรู้สึกดีๆให้กันเนาะเราก็ไปแชร์อย่างเงี้ยให้กับคนอื่นๆในสังคมด้วยนะคะอาจารย์หวังว่าพวกเราจะเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงแล้วก็เป็นร่มให้กับคนอื่นๆเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะคะครอบครัวของเรา พอละพอละพอละ
When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case.